ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ กลับมาแล้วนะครับหายไป พักหายไปสักพักหนึ่งไม่ได้ไปไหนครับอยู่นี่แหละแต่ว่าก็ยุ่งมากยุ่ง เอ่อ เดินทางบ่อยนะฮะก็เลยไม่ค่อยมีเวลา วันนี้ก็ นำดาบ ทรงดาบหลวงนะครับ อีกอีกเล่มหนึ่งอันนี้ต่อจาก อี พี ที่สี่นะฮะ จากก่อนหน้านั้นก็จะเป็นดาบทรงดาบหลวงเหมือนกันแล้วก็แกะลายปีสิบสองนักษัตรเหมือนกันนะฮะ อันนี้จะเป็นดาบแกะลายลักษณะเดียวกันนะฮะแต่ว่าเขาจะมีความแตกต่างอยู่กันที่ใบดาบนะฮะเดี๋ยว ถ้าเพื่อนๆดูเดี๋ยวจะเห็นความแตกต่างนะฮะใบดาบแต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่น เรามาลองมาดูมิตินะฮะมิติตัวดาบกันก่อนนะเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูอันนี้เทียบกับฟุตเหล็กนะฮะฟุตเหล็กจะเห็น เหล็กฟุตเหล็กนะฮะกับเหล็กดาบคนละแบบเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยววัดมิติก่อนเนาะ โอเค อันนี้ตัวด้ามนะฮะด้ามยาวประมาณเกือบสิบนิ้วนะฮะประมาณ เก้าจุดเจ็ด เก้าจุดเจ็ด นิ้วนะฮะ วัดเป็นนิ้วจะได้ เก้าจุดเจ็ด นะฮะ อาจจะมองไม่เห็นเดี๋ยวยังไงผมวัดและอ่านให้ฟังแล้วกัน เก้าจุดเจ็ด นะครับแล้วก็ ตัวในส่วนของใบดาบ ใบดาบเนี่ย สิบสี่จุดห้า นะฮะ สิบสี่ นิ้วครึ่งนะฮะ สิบสี่ นิ้วครึ่ง ด้าม เก้าจุดเจ็ด ใบ สิบสี่ นิ้วครึ่งนะครับ เฉพาะฝักอันนี้มันจะโค้งนะฮะเดี๋ยววัดโค้งๆนี่แหละ ฝักยาวประมาณสิบเจ็ดนิ้วนะฮะ ฝักสิบเจ็ดนิ้ว อันนี้ทั้งด้ามทั้งด้ามและฝักแกะลายสิบสองนักษัตรนะฮะสวยงาม เหมือนเดิมนะฮะฝีมือการแกะก็น่าจะช่างคนเดิมดูลวดลายแล้ว เดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะฮะ โอเคเท่านี้น่าจะพอ พอมองเห็นนะฮะ โอเคงั้นเริ่มต้น ที่ด้ามก่อน นะฮะอันนี้ก็คือด้ามนะฮะแกะสลักนะปลายนี่จะเป็นทรง ทรงบัวนะฮะทรงบัว ดาบปกติแบบนี้ก็เรียกดาบหลวงทรงดาบหลวงนะฮะจะต่างกันตรงว่าที่คอเนี่ยไม่ใช่คอบัวเพราะว่า ใช้การรัดแบบเอาอลูมิเนียมก็มารัดแล้วก็ตีพับแบบง่ายๆนะฮะ แต่ดูศิลปะของการแกะสลักนะฮะ ก็จะสังเกตได้ว่า เหมือนนะฮะเหมือนกับเล่มใน อี พี ที่สี่ที่ให้ดูก่อนหน้านี้ นะฮะ แต่ เล่มนี้เนี่ยด้ามก็จะสีเข้มกว่านะฮะ นี่น่าจะเป็นด้ามกระดูกนะฮะ แต่ว่า ความสวยงามความคงทนแล้วก็ลวดลายเขาเพื่อนๆสังเกตนะฮะ อันนี้จะเป็นครบทั้งปี สิบสอง นักษัตรนะฮะ ชวดจนถึงกุลนะฮะ นี่กุลหมู สวยงามนะครับ ศิลปะของช่างสมัยก่อน แล้วก็มาดูกันนี่ก็คือตีพับอย่างที่บอกนะฮะ อลูมิเนียมมาตีและพับ นะฮะ ส่วนตัวใบ ใบมีดนะฮะ อันนี้พิเศษตรงที่เป็นลายเสมาใบโพครึ่งใบนะฮะ ลายอันนี้ก็ตอกไว้ได้สวยเลยทีเดียวนะฮะ ดูเรียบร้อยมากเล่มนี้ นะฮะ ที่สำคัญเพื่อนๆจะเห็นจะมี เรียกอะไรดี ภาษาเหนือเรียกตอง เรียกตะกรุด นะฮะ ฝั่งตะกรุดเรียกตะกรุดแล้วกันนะฮะ จะมีเก้าดอกนะฮะ เงินทองนาค แล้วก็เงินทองนาค เงินทองนาคเก้าดอกนะครับ เล่มนี้จะพิเศษหน่อยนะฮะ ลักษณะของสันก็จะเป็นประมาณนี้ วัดความ มันเป็นเซนดีกว่าเนาะ เล่มนี้สันหนาประมาณ อ่า ห้ามิลนะฮะ ห้ามิลครึ่ง อ่า ห้ามิล ห้ามิล ประมาณนี้นะครับ อืม ก็จะมีลายกากบาทแบบนี้ แล้วก็ลายเล็บจิกคล้ายๆลายเปลวเพลิงนะฮะ อ่า แล้วก็ร่องเลือดเดียวนะฮะ ร่องเลือดเดียว สังเกต สังเกตลายข้างร่องเลือดนะฮะ อันนี้จะเป็นคล้ายๆลายปีกา เอ่อ ไม่เชิงว่าปีกาเขาเรียกอะไรผมไม่ทราบ เป็นแบบนี้นะฮะ แต่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นลายคล้ายๆ จริงๆดูคล้ายๆกัน แต่ แต่ฝั่งนี้จะดูเหมือนจะเป็นวงเล็บซะมากกว่านะฮะ วงเล็บแบบต่อเนื่อง นะฮะ เดี๋ยวกลับให้ดูฝั่งนี้ก่อน อ่า นี่ใบนะครับ สิบสี่จุดห้า นิ้ว สิบสี่จุดห้า นิ้ว แล้วก็ กลับไปดูฝั่งนี้ เหมือนเดิมก็คือว่า เป็น ที่ผม เดาเอาไว้นะฮะสันนิษฐานเอาไว้ว่าอันนี้เป็นวาระพิเศษ ที่มีการทำมีดลักษณะนี้ขึ้นมานะฮะ สลักชื่อพระครูเดิมพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบนะฮะก็คือเป็น จากที่ผมเดาเอาเองนะฮะว่าวาระนั้นก็คือเป็นวาระแรกที่ท่านอนุญาตให้สร้างวัตถุมงคลของท่านออกมาเป็นอย่างเป็นทางการนะฮะซึ่งก็ มีการสร้างเหรียญเสมารุ่นแรกของท่านออกมานะฮะ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของมีดนะครับ ลายเสมาใบโพธิ์ครึ่งใบสองข้าง สวยงามนะครับ ฝังตะกรุดด้วย โอเคเดี๋ยวผมให้ดูตัว ตัวฝักเนาะ โอเค ในส่วนของตัวฝักนะครับ คืออันอันนี้อลูมิเนียมตัวนี้จะค่อนข้างบางนะฮะแล้วก็เขาจะหลวม เขาจะหลวม ซึ่งมันจะไม่ได้จะไม่ได้คับพอดีเหมือนพวกมีดทั้งหลายนะฮะที่มันสามารถล็อกได้แต่เนี้ยเนื่องจากเขาบางนะชักเข้าชักออกบ่อยๆเนี่ยมันหลวม หลวมแล้วก็ คือเนื่องจากมีด มีดหรือดาบแบบนี้เขาไม่ได้ใช้งานนะฮะก็คือเอาไว้บูชาประจำบ้านนะฮะก็เป็น เป็นดาบที่ใช้เก็บนะฮะเก็บซะเป็นส่วนใหญ่ ก็ไม่มีเพราะว่าด้วยขนาดใหญ่อยู่แล้วล่ะแล้วไม่ได้พกติดตัวนะฮะ พกมากก็ไม่ได้เดี๋ยวตรงนี้จะพังซะก่อนนะฮะ เพื่อนๆเห็นนะฮะ ถ้าแบ่งถ้าแบ่งฝักออกเป็นสี่ช่องนะฮะฝั่งนี้หนึ่ง หนึ่ง สองนะฮะแล้วกลับด้านอีกสาม สี่อันนี้นะฮะ จะได้ ช่องหนึ่งก็ได้สามนักษัตรนะฮะชวดหนูฉลูวัวขานเสือนะครับ ศิลปะการแกะสวยงามนะฮะ อันนี้เถาะกระต่ายมะโรงงูใหญ่นะฮะ มะเสงงูเล็ก นะครับ ปลายเขาก็ตีหุ้มแบบนี้นะครับเป็นอลูมิเนียมตีหุ้ม เดี๋ยวกลับให้ดูอีกฝั่งหนึ่ง นี่นะฮะ มะเมียม้าอยู่นี่นะฮะ อันนี้แพะนะฮะ มะแม่แพะ วอกลิง ระกาไก่นะครับ จอ อันนี้ปีจอหมา อันนี้กุลหมูนะฮะ หมู ก็ครบทั้ง สิบสอง นักษัตรนะฮะ สมัยโบราณเนี่ยจะเห็นว่า จริงๆท่านก็ เน้นเรื่อง ราศี สิบสอง นักษัตรเหมือนกันนะฮะ ในส่วนของงาที่มีการแกะ เป็นรูป นางกวักหรือว่าแม่ซื้อผมไม่แน่ใจเขาเรียกว่านางกวักแล้วกันนะ นางกวัก แล้วก็ งาประเภทอื่นๆก็ตามก็จะมีการแกะสลัก แกะลายปีนักษัตร สิบสอง ราศีแบบนี้เหมือนกันนะฮะ อันนี้น่าจะมีส่วนช่วยในเรื่องของการเสริมดวง แก้ดวงตกดวงชงอะไรพวกนี้ดวงไม่ดีสมัยก่อนอาจจะไม่มีเรียกดวงชงนะฮะ แต่ว่า เป็นดวงไม่ดีของของคนเกิดแต่ละปีนะฮะ ปีนักษัตร ซึ่งอย่างดาบพวกนี้อันนี้คือคือทำไว้ครบเลยนะฮะ ใช้ได้ทุกคน ใช้ได้ทุกคนนะฮะ ก็จะเห็นอย่างเช่นเข็มขัด เข็มขัดพวกเข็มขัดงานะฮะ แล้วก็เลี่ยมเงินทั้งหลายเนี่ย อันนั้นก็จะมีแบบ ที่ทำไว้สำหรับปี สิบสอง นักษัตรก็มีเหมือนกันครับ ก็เดี๋ยววันหลังเอา เอา เอา ผมเอามาให้ชมนะฮะ วันหลังจะเอาเข็มขัด มาให้ชมเพิ่มเติม ก็เข็มขัดเนี่ยเขาก็ทำไว้สำหรับ เฉพาะเจาะจงสำหรับคนแต่ละปีนะฮะ ปีหน้ารู้สึกปีหน้าปีละกามั้งฮะที่เป็นปีชงนะ ถ้าปีละกา เหมือนเหมือนจะมีปีละกาอยู่เส้นหนึ่ง เดี๋ยว คนที่ดวงไม่ดีดวงตกนะฮะ หรือว่าใส่แก้กันสิ่งที่ไม่ดีนะฮะ กรรมกรรมกันกรรมมาตัดรอน มารมาตัดรอนนะฮะ เวลาที่เราจะทำอะไร ทำบุญใหญ่ๆ สร้างความดี นะฮะ กรรมพวกนี้ก็จะเข้ามาแทรกนะฮะ ตัดอายุไขที่เรานะฮะ หลวงพ่อท่านก็เมตตาทำไว้ให้แก้กันสิ่งพวกนี้นะฮะ ครูบาอาจารย์รุ่นก่อนๆท่านก็ทำกันไว้แบบนี้ นะฮะ เดี๋ยวผมเอา อ่ะ อันนี้ เล่ม อันนี้เล่ม เล่มของ อี พี สี่ นะครับ ที่เคย เอามาให้ชมเดี๋ยวซูมออกก่อน ซูมออกมันเห็นไม่เต็มเล่มนะ พอดีดาบก็ยาวหน่อย กล้องผมก็ <coughs> ต่ำ ต่ำ กดต่ำไว้หน่อยหนึ่ง โอเค อาจจะต้องทำแนวนอนนะฮะ จะได้เห็นชัดขึ้น ดาบก็ยาว อ่ะ เล่มล่าง เล่มล่างนี่เป็นของ อี พี สี่ นะฮะ เล่มบนเป็นของ อี พี นี้นะฮะ ล่าสุด อันนี้ของ อี พี สี่ ที่เคยให้ดูไปแล้วนะฮะ จะเห็นว่าสีสันเนี่ย มันจะต่างกัน ขนาดความยาว อันนี้ เล่มล่างนี่ยาวกว่านะฮะ ด้านบนนี้ด้ามจะสั้นกว่า เห็นได้ชัดนะฮะ เห็นได้ชัด เมื่อกี้ลืมไปแล้ว วัดที่วัดไปเท่าไหร่ ประมาณ เล่มบนนี้ เล่มบนนี้ เก้า นิ้วกว่านะฮะ เก้าจุดเจ็ด นะ เกือบ สิบ นิ้ว เล่มล่างนี่ประมาณ สิบจุดสี่ นะฮะ เล่มล่างนี่ประมาณ สิบจุดสี่ นะ จะเห็นว่าศิลปะการแกะสลักก็ช่างคนเดียวกันนะฮะ สวยงาม แต่ก็เรื่องของการเว้นช่องเว้นระยะอะไรเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับความยาว ความยาวของด้ามนะฮะ ผมหมุนให้ดูนิดนึง ความยาวของด้ามนะฮะ แล้วก็ ลาย ลายที่ตอกไม่เหมือนกันนะฮะ อันนี้เสมาใบโพเต็มใบ เล่มล่างนะครับ เล่มบนเนี่ย มือซ้ายที่ผมจับอยู่นี่เห็นไหมเสมาใบโพครึ่งใบ แล้วก็ การต่อจะมีวงกลมด้านล่างด้วยนะฮะ จุดวงกลม และเล่มบนนี้ก็จะมีตะกรุดเก้าดอกนะ เงินทองนาค เงินทองนาค แล้วก็เงินทองนาคสลับกัน นะฮะ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ นอกนั้นก็ลักษณะการตอกคาถาก็จะเหมือนกัน นะโมพุทธายะนะฮะ ด้านหนึ่งของใบมีดเนี่ยจะเป็นนะโมพุทธายะ จริงมันต้องดูอีกฝั่งหนึ่งเนาะ นะโมพุทธายะ เนี่ยฮะ นะโมพุทธายะเหมือนกัน นะฮะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นชื่อหลวงพ่อ กับพศนะ กลับ กลับไปดูอีกทีหนึ่ง จะได้เห็นชัดๆ อ่า อันนี้นะฮะ พระครูเดิม พระครูเดิมเหมือนกันนะฮะ พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะฮะ ก็จะต่างกันที่ตัวลายเสมาใบโพนะฮะ อืม แต่ลักษณะโดยรวมก็จะเหมือนกัน อันนี้ เซตนี้ก็ทำมาลักษณะเดียวกันนะฮะ ก็ เอามาให้ชม กันสำหรับวันนี้นะฮะ ก็ สวยงามก็ถือว่าเป็นของหาหาดูยากนะฮะ ผมก็ว่าหาดูยากอยู่เนาะ จริงๆอยากให้ พี่ท่านที่มีอยู่ด้วยเอามา แบ่งปันกันชมนะฮะ ก็สวยงามนะครับ ถือว่าเหล็กนี่เหล็กเขาเป็นเหล็กเหล็กดีนะฮะ ดูจากสภาพเนื้อเหล็ก อันนี้สนิม สนิมไม่กินนะฮะสนิมไม่กินน่าจะเป็นเหล็กดีเหล็กชั้นดีหน่อยนะฮะออกแนวเหล็กกล้า สนิมไม่กิน แล้วก็ มีการเก็บรักษาเก็บรักษาดีนะฮะไม่โดนน้ำไม่โดนความชื้นมากนะฮะสนิมก็ไม่ขึ้นนะ อืม อืม อ่าโอเควันนี้ก็โดยรวมก็เป็นประมาณนี้นะครับ อ๋อลืมเอา ลืมเอาฝักมาเทียบให้ดูเนาะ อ่า ฝักด้านล่างก็ของ ฝักด้านล่างก็ของ อี พี ที่สี่นะฝักด้านบนก็คือของ อี พี นี้นะฮะ เพื่อนๆจะเห็น ก็ลักษณะของการ ตอกเขียนแกะสลักลายก็คล้ายคลึงกันนะฮะ มันจะต่างกันที่ขนาดบ้างเล็กน้อยอะไรเงี้ย เพราะว่าความยาวของด้ามเอ่อความยาวของฝักเองจริงๆก็ไม่เท่ากันนะฮะ การเว้นระยะหรือขนาดของ ปีสิบสองนักษัตรเนี่ย อ่าอันนี้จะเห็นอย่างเช่นนะ อันล่างเนี่ย หนูอยู่ตรงกลางระหว่างปีมะโรงกับมะเสงใช่ไหมฮะ แต่ของฝัก ด้านบนเนี่ย ก็จะเน้นขนาด มะโรงใหญ่หน่อยมะเสงแล้วก็เอาหนูไปอยู่ด้านบนนะฮะ อ่าประมาณแบบนี้นะครับ แล้วก็ อ่ะอีกฝั่งหนึ่ง ก็ให้ดูละ เห็นไหม ความแตกต่างมันมีอยู่นะฮะมันไม่ใช่ของเขาเรียกอะไร มันไม่ได้ปั๊มหรืออะไรออกมานะอันนี้มันแกะมือนะฮะแกะมือฮะงานฝีมือ คือศิลปะเดียวกันก็จะมีความแตกต่างทางด้านรายละเอียดตำแหน่งของการวางตำแหน่งอะไรพวกนี้ ก็แล้วแต่พื้นที่ที่เหมาะสมนะฮะเขาก็แกะออกมาได้แบบนี้ แต่โดยรวมแล้วก็สวยงามนะฮะ แล้วก็อันนี้ ด้านบนจะเห็นว่าจริงๆด้านบนเนี่ยดู ไซส์น่าจะค่อนข้างใหญ่กว่านิดนึงนะฮะ กึ่งๆเท่ากัน นะครับ โอเค งั้นวันนี้ก็สมควรแก่เวลาเนาะ เอามาให้ดูเร็วๆ แล้วก็เดี๋ยวมีโอกาส เอาอะไรมาต่อดี <laughs> โอเค เข็มขัดแล้วกัน อ่ะ เข็มขัดคราวหน้าเดี๋ยวเอาเข็มขัดมาต่ออีก อีก อีก อีกครั้งหนึ่งนะฮะ คราว คราวที่แล้วเหมือนจะ เอาเข็มขัดแบบที่เป็นงาช้างแล้วก็เจาะรูนะฮะ เจาะรูแล้วก็ร้อยเข็มขัดด้วย หมุด หมุดเงินนะฮะ แต่ว่าอันถัดไปที่จะเอามาให้ดูก็น่าจะเป็นเข็มขัดที่ อันนั้นจะเป็นการเลี่ยมกรอบนะฮะ แล้วก็แข็งแรงกว่านะฮะ ครับ ไปคราวหน้า ครับ โอเค งั้นสำหรับ อี พี นี้ก็ ลาไว้เท่านี้นะฮะเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ยังไงคืนนี้ อ่า คืนนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ นี่ปกติผมถ่ายกลางคืนนะฮะ เพราะว่ากลางวันไม่มีเวลา ครับ ก็ อี พี นี้ก็สวัสดีนะครับ เจอกัน อี พี หน้า สวัสดีครับ